ครับครับครับไม่ไม่
ผมไม่ใช่ร้อยเวรผมแค่ผมแค่
เดี๋ยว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 ผมขอคุยกับพี่ก่อนครับ
ในด่าน โอ้ย จะรีบอยากคุยเร็วๆมาเร็ว
อ่า เอ่ออันนี้ เป็นการไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ แป๊บนึงแป๊บนึง
เดินไปเลยครับร้อยเวรอยู่นู่น
ครับอ่าอ่า สวัสดีครับพี่ ครับผมอยากคุยกับร้อยเวรครับพี่
คุยเรื่องอะไร
เอ่อ
เรือ
เดี๋ยวขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
มากี่คนไม่รอนะ
เออผมมาผมมากับแฟนครับพี่ นี่ผมมารถคันนี้ครับ รถคันนี้ครับรถเก๋งคันนี้ครับ ครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับพี่ ครับ
ตอนแรกผมผมพาไปเขาเลยเขาแจ้งมา
ครับ
เราก็เลยที่ขับมาเนี่ยเมามา
ครับ
แต่เราไม่ขับมาใช่ไหมที่ขับมาไหม
ใช่ใช่เออ
ให้เราขับมาไหม
ผมไม่ได้ขับมาครับพี่ครับ
ไม่ขับมาเราดื่มมาแต่ไม่ได้ขับมาใช่ไหม
ผม ผมดื่มมาแต่ผมไม่ได้ขับมาครับ
เพราะว่า
ครับ
เขาหน้าแจ้งว่าเราจอดอยู่ข้างหน้าก่อนที่จะเข้าด่านนะ
อ่าครับพี่ครับ
อ่าผมผมผมไม่เห็นหรอกว่าคุณเกี่ยงไม่เกี่ยงไม่เป็นไรแต่ว่าคุณบอกว่าไม่ขับใช่ไหม
ครับพี่ครับครับ
ไปไหนครับไปไหนครับ
เออผมจะกลับบ้านครับพี่ครับ
อ่าโอเค
ครับผม
โอเคบ้านอยู่ไหน
เออ ผมอยู่มอเตอร์สประตูหนึ่งผมคนโคราชนี่แหละครับ
ใช่ใช่บ้านไหน นี่ไปตรวจปัสสาวะให้หน่อยเด้อตรวจปัสสาวะนิดเดียวไม่เป็นไรครับ
ครับ
ร้อยเวรสั่งให้ไปตรวจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตในด่านครับผม
ครับว่า
ผม ให้ท่านตรวจ แต่ว่าผมไม่ยินยอมนะครับ
ไม่ยอม
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้อยเวรร้อยเวรร้อยเวร
อ่าโอเคครับขอ
ผู้ขายขอขอเอาที่ที่ผู้ขายที่การตัวเองนะครับ
ขออนุญาตชื่อท่านครับผม
นี่นะครับร้อยเวรครับร้อยเวร
อ่าไม่ไม่ไม่ขออนุญาตญาติคนตรวจครับ
ร้อยเวรครับเป็นคนสั่งให้คุณตรวจครับ
ครับ
ทำไม
ไม่ไม่ท่าน ถ้า ถ้าเกิดว่าท่านจะตรวจ
เออ
อ่าสารคัดหลั่งผมนะครับ ผมยินยอมให้ตรวจ
อืม
แต่ว่า
ยินยอมก็ไปตรวจดิ
ครับผมยินยอมให้ตรวจแต่ว่า ผมไม่สมัครใจนะครับ โอเคไหมครับ
ก็แล้วแต่
อ่า
เอาไป
โอเคครับท่านครับ อ่า ขออนุญาตชื่อท่านครับ
ที่ประกาศสิทธิ์นี่แหละเออ
อ่าโอเคครับ อันนี้นะครับอันนี้นะครับ อ่า ตรวจสารคัดหลั่งนะครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ อ่า อันนี้นะครับตรวจสารคัดหลั่งครับผม ครับ วันนี้ตรวจสั่งข้างหลังนะครับที่อ่าสภ.เมืองนะครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับ เอ่อขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับ คือตอนนี้กำลังตรวจสั่งข้างหลังนะครับ อ่า ผมกับตัวกับผมไม่ยินยอมนะครับ อยากให้ ดำเนินคดีตามกฎหมายเต็มที่นะครับ ขอโทษนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ใครครับใครครับ คนไหนครับ
ทำไมนี่ตรงนี้ตรวจ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
ถือไหมครับ
อาเชิญครับ
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน ของเราถือไว้ตรวจเลยนี่นี่จะได้รีบไป
ครับ มีครับมีครับมีครับ
เอามาดูแล้วมามาดู
มีครับ อ่าเจ้านายเชิญครับเชิญครับ
นี่ก็ถือดีๆเทเลยเทเลย เมาเหรอ
เมาครับแต่ผมไม่ได้คนขับครับ
ไม่ได้คนขับเนาะ
โอเคไหม อ่าเชิญครับเชิญครับเจ้านาย
บ้านอยู่ไหนเรา
อยากรู้นะครับมสสประตูหนึ่งครับ
อ่า ไหนบัตรประชาชนมาดูแล้วมา
อ่าเดี๋ยวให้ในรถนะครับ
เออ เออทำไมเมาก็ไม่เป็นแบบนี้เนาะเออเมามาด้วยเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวคนขับไหมให้น้อง
ครับครับ ครับ ไม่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 ครับผมผมผม
ไปทางเดียวกันเนี่ยผมอยู่สวนสัตว์นะ
ผมให้น้องผู้หญิงขับอยู่แล้วครับ
เอออ่าคุณเมาคุณอย่างนี้ ไป
ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่า
เออ
ว่าระบบอ่า
คุณไม่ต้อง
อ่าเชิญครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวใจเย็นครับ อ่า เชิญท่านก่อนครับ
บัตรประชาชนบัตรประชาชนมาดู
โอเคนะครับโอเคครับอยู่อยู่ในรถครับท่านอยู่ในรถครับ
ครับเอามาดู อืม
อ่าเจ้านายเชิญครับเชิญทางนี้ครับเจ้านายเชิญทางนี้ครับ
เอามาดูบัตรประชาชน ไหนบัตรประชาชนมาดูชื่ออะไร
เอาเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญนี้ก่อน เจ้านายเชิญครับ นายชนีครับ ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่นอนครับตรงนี้ ขอโทษนะครับ แม่เอา เอาโทร
เอา
เอาเอาเอากระเป๋าตังค์ไหมพ่อกระเป๋าตังค์ไหมพ่อ
บัตรประชาชนมาดูเรื่องมา อ่า
แล้วทำไมต้องตรวจฉี่เนี่ยปวดฉี่จะแย่อยู่แล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยว เอาให้เอาให้ผู้หญิงไปฉี่ไหม
บัตรประชาชนเฉยๆบัตรประชาชนไม่เอาไม่เอาไม่มีไม่มีตำรวจหญิงอยู่
อ่า
เป็นยังไงหมายความว่าไง
อ่า
บัตรประชาชนมาดูแค่นั้นแหละ
อ่าเอาบัตรประชาชนครับ
ไหนพี่ตำรวจตรวจวันหัวนะ
นายครับ
จะตรวจฉี่ด้วยไหม
อ่า ท่านนะ
ไม่ตรวจหรอกโอ้ย
ตรวจมาเลย
ผมเป็นผู้ชายนะครับผู้หมวดผู้หมวดเป็นผู้ชายนะครับไม่ตรวจผู้หญิงหรอก
อ่า อ่าโอเคครับผู้หมวดครับโอเคครับ
อ่านะ
เอาหนูบริสุทธิ์อยู่แล้ว
เออไม่ว่าอะไร
อ่าผู้หมวดผู้หมวดโอเค
มาเดินมาดูมา
ผู้หมวด อ่าตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ
กินเหล้าที่ไหนมาเนี่ย
อ่าผมไม่ ผมไม่สวนมาครับเจ้านาย อืม
มาทดสอบประตูหนึ่งนะ
ผมอยู่มสประจำหนึ่งครับ อ่า เชิญท่านครับ
แกอยู่มาทดสอบประตูหนึ่ง โอเค นะถ่ายไว้เลยนะ
เอาเชิญท่านครับเชิญท่านครับ อ่า โอเคนะครับ
มามา
ครับ โอเคครับผมจบแล้วนะครับขอบคุณครับท่านโอเคนะครับ อ่า ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านต้องดูแล ต้องควบคุม และ ไปแม่ ไป ท่านต้องควบคุมแล้วก็ดูแล ลูกน้องของท่านด้วยนะครับ โอเคไหมท่าน